คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันดึกเลยนะครับทุกคนโอ้โหมาเกมนี่เลยนะครับหมาเก๊านั่นเองนะครับทุกคนหรือว่า Dream of Macau ความใฝ่ฝันของหมาเก๊านั่นเองนะครับทุกคนอยู่ในค่าย พี จี เช่นเคยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วช่วงเวลาที่ผมเล่นนะครับตอนนี้อยู่ในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับทุกคนมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคจัดครับ ลุยครับทุกคนก็ทุนมาห้าร้อยนะครับเอา bet อะไรก่อนดี bet ต่ำสุดแล้วกันโอ้โหสามร้อยโอเคผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องแบ่งทุนไปบ้างไม่ใช่ไปซื้อรอบเดียวหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับผมมาเล่นนานมากๆเลยนานจัดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนโอ้โหมาแค่สี่นะครับไม่เป็นไรจริงๆมันมาสี่อยู่แล้วหรือเปล่านะเกมนี้ลืมลืมไป <laughs> ก็เพราะว่าสี่ตัวก็โอ้โหมาถึงก็สวยๆเลยครับทุกคนโอ้ยไหลด้วยครับเอาแล้วไงเออมีต่อไหมมีต่ออีกครับวายมาเฉยเอาแล้วโอ้โหทุกคนคูณเจ็ดไปดิครับจังหวะนี้คูณแปดผ่านครับโอ้โหดอกเดียวแปดคูณนะครับคนอุ้ยลูกเต๋าจัดไปดิมีต่อด้วยทุกคนโอ้โหลาลายยังสวยดอกนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองครับผมเอาแล้วรางวัลก้อนโตมาแล้วครับจังหวะนี้สองไม้นะครับได้เป็นอีกแล้วนะครับดอกนี้ super mega ไปที่สองร้อยเจ็ดสิบหกนะยังไงไม่ขาดทุนแล้วครับทุกคนเมื่อกี้เราซื้อมาสามร้อยนะตอนนี้หลังจากนี้คือกำไรนะครับคูณสิบสองคูณสิบสามแล้วครับคูณสิบสี่ผ่านไปโอ้โหเรียบร้อยบอกเลยว่าลายหน้าลายมาสวยๆแบบนี้นะขอหน่อยเถอะว่าจะได้หรือเปล่ามาดูกันอีกทีนะครับทุกคนคูณสิบห้าแล้วจะถึงยี่สิบหรือเปล่าโอเคคูณสิบหกโอ้โหหน้าผู้หญิงไม่มานะครับผู้หญิงมาเก๊ารอบสุดท้ายครับโอเคได้ A นะทำไมสิบกับ scatter ไม่สลับกันหน่อยสิบมาดิไม่มาทุกคนไม่ถึงยี่สิบนะครับรอบสุดท้ายปิดฉากสวยๆหน่อยไม่ได้นะครับทุกคนได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับทุกคนเงินรางวัลรวมไปที่สี่หกหนึ่งนะครับผมเอาแล้วไงปั่นเองไปหน่อยแล้วกันเพิ่ม bet แปดนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนละทุนเรามาห้าร้อยตอนนี้ถ้าเราหกร้อยมันแค่ร้อยเดียวโหร้อยเดียวนี่ ยังไม่ได้ค่าค่าของแอดเลยนะครับทุกคนน้ำด้วยอะไรด้วยก็หมดพอดีนะครับหนึ่งร้อยไปต่อดีกว่าแอดเพิ่งกินข้าวมานะครับทุกคนก็โอเคนั่นแหละมาเจอกันดึกหน่อยเดี๋ยวเรา bet bet แปดนี่มันซื้อเท่าไหร่นะมันซื้อหกร้อยไหม หกร้อยนะครับไปดิครับจังหวะนี้ไปไวเลยนะไม่รีเราไม่รีช้าแล้วครับ บอกเลยว่าอย่างฟิต เห็นหน้าลายอย่างนี้แล้วฟิตเลยนะครับทุกคน ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่า ติดธุระทางบ้านค่อนค่อนข้างที่จะแบบรายวันเลยครับทุกคนทุกวันเลยนะแต่ว่าผมเองก็ยังจะหาเวลามาเล่นให้ให้ได้ดูกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลย ถ้ามันไม่แบบถ้ามันเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนบางที ผมก็จะพยายามเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าจะเช็คบอกเป็นช่วงเวลาอยู่แล้วเนาะโอเคดอกนี้สวยอยู่ต่อด้วยครับ ขอให้เป็นเหรียญชิปได้ไหมโอ้โหเป็น J อีก J มา J มา J มาอุ้ย J ไม่มาไม่งั้นนะได้เหรียญต่อนะเหรียญชิป สวย มีต่อไหม K อะไรครับเนี่ย รอบนี้สงสัยจะขาดทุนนะซื้อหกร้อยนะครับ โอ้โหดอกนี้ เรียบร้อยไม่ทุนไม่ขาดแล้วครับทุกคนกำไรด้วยซ้ำมาเฉย super mega นะครับสี่ร้อยยี่สิบแปดมาดิครับผมจังหวะนี้ต้องดวงแอดแล้วแหละ เอาดิสิบมา จัดต่อครับ J มาช่องแรกไม่มานะเหลืออีกสองหมุนนะครับทุกคนมาดูกัน ตอนนี้กำไรเฉยเลย <laughs> วัดใจซื้อไปหมดเลยเมื่อกี้หกร้อยกำไรร้อยเดียวโหน้ำตาจะไหล เดี๋ยวเราซื้อ bet แปดต่อดีกว่าทุกคน โอเคก็ มัน bet แปดมันเมื่อกี้มันซื้อเท่าไหร่นะหกร้อยใช่ไหมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวหรือเราจะพอแค่นี้ถ้าพอแค่นี้มันแค่สองร้อยเองนะ สองร้อยเราไม่เอาดีกว่าไหนๆมันหน้าลายกำลังมาตัดสินใจไปต่อดีกว่าเนาะ เออ มันยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวมันจะหงุดหงิดหน้าหน้าลายมาขนาดนี้มันต้องวัดแล้วแหละแล้วเพิ่งเล่นเกมแรกด้วยเผื่อจะสุดนะครับทุกคน เกมแรกวันนี้ขอปังๆเถอะ แต่ถ้าหมาเก๊านี่ถ้าว่าเราไปจริงๆแล้วเราเสียตังค์นะครับทุกคน <laughs> มีแต่สิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเสียตังค์ทั้งนั้นนะครับผม อะไรเนี่ยไม่เข้าเลยโอเคดอกนี้ได้อยู่ มีต่อด้วยครับสวยด้วย สิบมาสิบมาช่องแรก มาหรือเปล่าไม่มา ไม่มาก็ไม่เอาไปต่อครับ ยังเหลือเจ็ดรอบนะ คูณน้อยไปหน่อยนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ วายมายังไม่ได้อะไรเลย โห นี่มาเล่นก็สี่ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ต่อไหมมีต่อไหมโอเคสิบมาช่องสอง หืยไม่มา ได้แค่คูณสิบ โอเคสวย โอ้โห แจ่มดีครับเจอแบบนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เงินรางวัลก้อนโตไปที่สองห้าหกครับ เหลืออีกสามรอบมา โอเคเข้าอยู่ เอ มาช่องแรกเถอะ ไม่มานะ ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรเลยนะสำหรับการซื้อฟรีเกมรอบนี้นะครับกำไรยังกำไรแล้วครับจากหลังจากนี้นะ กำไรแล้วกำไรแล้วทุกคน เอาไหลเฉยเฮ้ยได้ต่อด้วยนะแบบนี้ รถมาช่องแรกได้ไหมอ่ะน่าจะแพงนะถ้ารถมาเนี่ย เอ้า แตกเฉยทุกคน ดูมันไหลคูณยี่สิบแล้วเอาแล้วไง scatter จะซ้อนหรือเปล่าตัวไปอีกที ไม่เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรลุ้นอีกทีนะครับทุกคนชึบ ชึบตัวไปให้โอ้โห ไม่เข้าโอเค super mega ไปที่ห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ โอเคสวย วิทุกคนคูณยี่สิบสองแล้ว สงสัยจบนี้พอเลยนะครับกำไรมันเกินครึ่งแล้วทุกคน โอเคได้แค่ยี่สิบสองคูณนะครับทุกคนแต่ก็เงินรางวัลรวมไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสิบ สตังค์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะปั่นเพิ่มนะเปิดโทโบไปเลยเอ้ยปั่นเอาแค่เศษออกนะครับทุกคนแต่ถ้าว่าได้เพิ่มยิ่งดีนะครับไม่อยากเอาออกอยู่แล้วนะ <laughs> ยิ่งได้กำไรยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แต่ลองดูก่อนนะของมันอยู่ภายภาคหน้าเราไม่สามารถไปรู้ได้นะครับทุกคน มันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เพิ่มได้แค่พันสองกำไรเจ็ดร้อยนะครับก็ทุนมาห้าร้อยเนาะอย่างที่เห็นเลยนะครับเล่นอยู่ในช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมโอเคก็เกมแรกปังๆนะครับวันนี้เปิดสวยเลยแต่คงเล่นได้อีกไม่นานเพราะว่าผมไม่อยากจะลงหลังเที่ยงคืนนะกลัวว่าจะไม่มีคนดูแล้วเดี๋ยวแอดเหงานะครับเพราะว่าอาจจะพักผ่อนนอนกันแล้วด้วยเนาะโอเคก็สายนอนดึกก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็ทุกคนทุก เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะครับเกมนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะบายครับผม